สวัสดีครับวันนี้ก็ นะครับพาท่านนะฮะมานะชมวันนี้ก็นะครับเป็นวันที่นะครับ
ไทยเจ้าโทรทัศน์
เรานะครับ วันนี้ก็มีนะครับมาลุงนิรนามนะครับได้มานะครับทำการ นะครับวันนี้มาแจกนะครับถุงยังชีพให้นะครับ
เจ๊กี่
ผู้สูงอายุนะฮะแล้วก็นะครับ ผู้สูงวัยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากนะครับภาวะ วิกฤตนะครับเชื้อโรคนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมานะจาก
ตรวจรับผมก็ท่าน
จังหวัดสุรินทร์นะครับมานะครับแจก ถุงยางชีพนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับก็สวัสดีครับ
คนมันมุ่งพุทธการประชุม
วันนี้นะครับก็มีนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้นะครับ นำสิ่งของมานะครับ
จะประชุม
บริจาคนะครับให้นะครับ
คนเราตั้งช่วยเอา
ผู้สูงอายุนะฮะ นี่ก็เป็นนะครับในเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็มีนะไข่ไก่นะครับ แล้วก็ ข้าวสารนะครับเครื่องใช้นะครับหยูกยานะครับ ที่เป็น นะครับความจำเป็นนะฮะ วันนี้ก็มีนะครับผู้ใจบุญนะฮะได้มานะครับ จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็มากันนะฮะสามสี่คันรถนะครับเพื่อน
เอามีดมาตัดมันให้บ้าง
อันนี้บรรยากาศนะครับเราก็นะครับช่วงนี้ก็นะฮะ social distancing นะครับ คือเว้นระยะห่างนะครับตัวนี้
โยกอย่าบังเตอใจห่าง
ทีนี้ก็นะครับ สิ่งของก็ทยอยนะฮะออกมานะครับเพื่อนวันนี้ก็ นะครับจะมาบริจาคนะครับ นี่ก็เป็นนะครับในส่วนของนะครับผู้ใจบุญนะฮะ เออกาวสั้นก็ไม่ต้นขอบคุณกี่ลื่น
ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องทำอะไรปรบมือให้ตัวเองก่อน
คุยหน่อยสิ อ่า
เดี๋ยวดื่มน้ำ กาแฟดื่มน้ำเย็นๆสบายๆก่อนอ้าวพนักงานแจก เอาช่วยกันแจกทุกคนเป็นพนักงาน
นะครับตอนนี้ก็
เอาแก้ว
นะฮะตอนนี้ก็นะครับ จะทำการนะแจก นะครับกาแฟนะแล้วก็พวกชาดิชาดำเย็นนะครับแล้วก็ชานมเย็นนะครับ ให้ผู้สูงอายุนะครับได้
ตอนวันนี้ไม่ได้รีบ
นะครับ ดื่มได้รับประทานก่อนนะครับเพื่อจะได้คลายร้อน
เอาพี่จ๋าแจก แจกน้ำก่อน อันดับแรกดื่มน้ำก่อนใจเย็นๆใจร่มๆ
นี่จะเห็นได้ว่านะครับผู้สูงอายุนะฮะทุกคนนะครับ ใจใส่แมสกันทุกคนนะครับ คือเราเน้นที่ความปลอดภัยนะครับ
ฝามีไหมเอาฝามาใช่ไหม
ต้องใส่แมสครับทุกคน
เอาเอาเอาถุงมาเดี๋ยวให้ยายเลือกถุงไปก่อน
อันนั้นไม่อันนี้ อ๋ออันนี้ไม่แจกครับอันนี้ อันนี้แจกไม่ได้อันนี้แพง
คุณยายครับคุณยายจะดื่มน้ำอะไรคุณยายเลือกเลยครับ โอวัลติน ชานมเย็น จะเลือกอะไร จะเลือกจะดื่มอะไรเลือกเลยครับ เทเลยครับเอาคุณตา
อร่อยผู เอาน้ำแจกทางนี้ด้วย
อ้าวแล้วไปเอาน้ำแข็งนะครับ อ๋อยายจะเอาโอวัลตินเอาโอวัลตินครับโอวัลติน
อะค่ะ
เอายายใครจะเอาฮะ เอาใครจะเอาครับเชิญครับหยิบเลยครับ
มันควันยืนขอให้รวยรวยได้มาแจก
ครับ ไม่เอา
บ่อยๆ
เอาใครจะเอาอะไรมาหยิบครับมาหยิบ ครับโอวัลตินชานมเย็น ครับผมแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งนะฮะ
ยายอุมา
จ้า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 ยายสองแก้วเลยก็ได้ยาย อ้าวใครยังไม่ได้มาแล้วนะครับเอายาย โอวัลติน โอวัลตินครับชานมเย็นโอวัลตินไหมยาย ดื่มโอวัลตินก่อนแต่ท้องที่เมาหน่อยมา อ๋ออ่ะครับยายครับ นะคุณตาครับ เอาลุกกินกับเขาก่อนให้ผู้ชายด้วย ใส่ฝาหน่อยให้ยายห่อกลับบ้านอีก
รถมันยังเมียนเบอร์โทรชอบยังเมียนแค่ที่ไหนจบ
อ่า
เออนายสมบัติ นายสมบัติ
ครับวันนี้ครับผมโจ้ธนิทัศน์ภูแก้วนะฮะจากทีมข่าวด้วยแล้วก็ในส่วนของ YouTube ช่องสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่บ้านนาตัง อำเภออะไรฮะ อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งบ้านนี้เป็นชุมชนนวัดวิถีเป็นชุมชนหมู่บ้านโอท็อปด้วยนะวันนี้เรามาเติมความสุขมาเติมรอยยิ้มมาสร้างกำลังใจให้กับชาวบ้านที่นี่นะฮะในการนำถุงปันสุข ทั้งหมดห้าสิบถุงนะรวมทั้งไข่หนึ่งแผงมูลค่าชุดละห้าร้อยบาทมอบให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมดห้าสิบครัวเรือนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพลังความดีเริ่มที่ตัวเราในวันนี้จาก เอฟ ซี สายบุญสุรินทร์ทีวีทุกๆท่านนะครับเอามาแบ่งปันเอามาเติมความสุขมาสร้างรอยยิ้มวันนี้สิ่งที่เราอยากเห็นในการรับมอบในการส่งมอบคือรอยยิ้มที่อยู่ใต้หน้ากากผมคิดว่าทุกคนจะก้าวข้ามวิกฤตการณ์ก้าวข้ามความยากลำบากก้าวข้ามโควิดในทีมนี้ไปด้วยกันสู้ๆครับ เอามอบเลย ครับผมมอบเลยมอบเลย
อ่ะกันนี้จะตั้งบ้านสมองเวียนี่จะเอาปานให้ กันนี้จะมาโน่นนี่จะตั้งบ้านสมองนู้อาวิชา
ครับผม อ้าวใคร
วิชา
แกมาทีหลังพี่ไปตามมา
วิชา
อาน้อย อาน้อยอ่ะ ยายจะปรับอ้อยตะกวดต้องอาซีโมบ้าน
แม่ตัว
เขาลงมามันยกอาซีเด้อ เพราะว่า
โอเค
ให้ไป
อาซีก็จะนออาซีในนอหนู เวอาซีในมาซี
อันนี้อุปกรณ์
มายายมา
มองเด้อไหนร้อยปีเนาะ
อ้าวตอนนี้เหลือ เหลืออีกหกชุดนะ
รายชื่อกันนะ
เอาเหลือคนนี้
เพื่อจะเรียกค่าความกัน
เออ เหลือคนนู้น
เวจะรายชื่อเองอะไร
อ่าถ่ายผมหน่อย
มา
ผมถ่ายจากบ้านมานะครับ
เว
เอาเอานะ
เทียบก็รำน้ำมัน
โอ้กันนะร้อยกี่มัด
เอ๊ะก็ถ้ารายชื่อมันมี
โอ้ร้อยกี่มัด
เอาต่อไป เอาต่อไปใครยังไม่ได้อีก
ได้อยู่เต้าบ้าน
ไม่งั้น
เราจดต่อ
ลุงงั้นเหลือสี่ชุดให้มันเหลือ
ไม่เป็นไร
นั่นแหละก็ไว้ให้เขาบริหารจัดการเลย
นอตั้งเล็กแบกให้นอนอนอ
เอาเอางั้นไปนี่เลยไม่ต้องเรียกแล้ว
เต้เวียนรายชื่อมาเฮ้ยแต่แต่จ้าที่มันโมตะเมด ตะเมด
เอาไว้นี่แหละ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ